ควายแดงว่ายังไง ควายแดง นะ นี่ฮะ แอดมินไม่ได้ว่านะ แต่เป็นคอมเมนต์จากชาวโซเชียลเขาคอมเมนต์บอกว่า ควายแดงว่ายังไง ควายแดงเงียบกริบเลย <laughs> ตอนนี้นะฮะ เลิกไปด่าพรรคประชาชนพม่าได้แล้ว เลิกไปแซะพรรคประชาชนพม่าได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นพรรคเพื่อพม่านะพรรครวมไทยเพื่อพม่าพรรคภูมิใจพม่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปวดหัวจริงๆเลยนะครับ นี่หลังจากที่ประกาศจะให้สัญชาติแบบพม่าแบบเร่งรัดอีกต่างหากจริงๆไม่ได้แค่พม่านะจริงๆก็ต่างด้าวทั้งหมดแหละนะไม่ว่าจะเป็น ทุกชาติอะนะไม่ได้มีแค่พม่ามีทุกชาติเลยนะที่มาเกิดในประเทศไทยนะครับลาวเขมรกัมพูชานะหรือประเทศอื่นๆอะนะใครกันแล้วแต่มาเกิดในประเทศไทยเขาให้หมดเลยว่าอย่างนั้น โอ้โห นี่นะ เนี่ยชาวเน็ตเขาคอมเมนต์เลยเนี่ยพรรคเพื่อพม่าไปแล้วตอนนี้ <laughs> นะไปว่าไอ้พรรคประชาชนพม่าไปได้แล้วนะตอนเนี้ยต้องว่าพรรคเพื่อพม่าแล้วตอนเนี้ย นะครับ เอา เหนื่อยใจวะนะ นี่ถ้าเลือกลุงตู่นะป่านนี้นะ แต่ก็ไม่แน่นะลุงตู่อาจจะให้สัญชาติเหมือนกันนะ นะครับเพราะอะไรฮะเพราะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของประชากรเกิดน้อย นะ ผลิตประชากรไม่ทัน คนเนี่ยนะครับไม่อยากมีลูกกัน นะก็จะเห็นได้ว่านะตอนนี้ก็นโยบายของประเทศไทยก็มีนโยบายของการ สนับสนุนให้คนเนี่ยมีลูกใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มสวัสดิการต่างๆมากมายให้คนมีลูก นะครับเพราะประชากรประเทศไทยมัน อัดเข้าสู่ยุคสูงวัยมากขึ้น นะ ยุคเบบี้บูมตอนนั้นนะพอมาถึงตอนนี้ก็ยุคสูงวัยมีแต่ผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มีวัยหนุ่มวัยสาวที่จะมาพัฒนาประเทศ นะครับถ้าประเทศมันขาดกำลังคนขาดอะไรเนี่ยนะมันก็จะไม่สามารถพัฒนาประเทศต่อไปได้ นะนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาถึงเดี๋ยวบอกว่าเอามากระตุ้นเศรษฐกิจ นะ ประชาชนก็งงเอ๊ะจะเอามากระตุ้นยังไงวะมีแต่เสียเงินเพิ่มไม่ใช่เหรอมีแต่ต้องเสียจ่ายภาษีเอาไปเป็นค่ารักษาค่าอะไรจริงๆมันก็ มาเพิ่มเงินให้ประเทศชาติโดยการให้คนพวกนี้มาทำงานไงครับ ทำงานเขาจะได้เสียภาษีไง ใช่ไหม เพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนเงินมากขึ้น นะครับเพื่อให้มันเงินมีในระบบมากขึ้น นะ4,400,000ไม่ใช่4,400,000คนเนี่ย 4.8 แสนคนเนี่ย นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมใน 4.8 แสนคนนี้อาจจะมีหมอมี พยาบาลมีทหารมีนายพลเกิดขึ้นมาก็ได้ อนาคตก็อาจจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นะครับ นะฉะนั้นตอนนี้ก็เลิกล้อพรรคประชาชนพม่าได้แล้วไปล้อพรรคเพื่อไทยได้แล้วว่าเป็นพรรคเพื่อพม่า หันไปซ้ายก็เจอพม่าหันขวาก็เจอเขมร เหนื่อยใจนะเลิกลุงตู่ป่านนี้ก็จบไปแล้ว ใช่ไหมไม่ต้องมาปวดหัว นะ มันอึดอยากวิธีที่จะแบบ กระตุ้นการผลิตประชากรแล้วเรื่องไง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ